A-E-I-O-U ก็พวกเรามันเป็นพวกมีคนเข้า่ะนะเรามาเป็นคู่ก็ไม่มีทางเหงาอ่ะนะอใช่แล้วพวกเราอะไม่มีทางเหงาหรอก เดอรี่วันนี้วันเสาร์ที่16ตุลาคมจริงสินะเห็นเพื่อนๆเ,เล่นกันอย่างมีความสุขอัญญาก็ควรจะดีใจใช่ไหมคะการที่อัญญาตั้งอยู่ตัวเดียวก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก็ใช่ชีวิตคนเดียวเล่นคนเดียวคงไม่สนุกตายแต่แม่หูวรีบเล่นไหมคะ อยากเล่นก <łość> ินมากใช่ไหมเดี๋ยวฉันจัดให้เอะไรอยากอยากกินไม่อันไปเจอกันที่ห้องโถงกำลังหิวอยู่พอดีเลยเอ๊ะนี่อะไรอ่าทำสวยทั้งตัวฟรีเจอกันที่ เอ๊ะนี่อะไรอ่ะเอ๊ะนี่อะไรอ่ะเอ๊นี่อะไรอ่ะเอ๊นี่อะไรอ่ะเอ๊ะนี่อะไรอ่ะออบัตเชิญเหมือนกันรอเควินใช่ๆเขาบอกว่าจะหาช่อ้าใหม่มาให้มิ้นรอเขาบอกว่าถ้าขึ้นมาแล้วจะเจอกับผู้ชายหน้าตาดี ทำไมฉันยังไม่เห็นเจอสักตัวเลยอ้าวพูดงี้ได้ไงอ่ะก็เห็นเห็นอยู่ว่าผู้ชายนั้าตาดีก็ยืนตัวขาวอยู่ตรงเนี้ยเว้ยหล่อแต่ว่ามีฟันร่างสีซี่ฉันก็ไม่เอาหรอกอย่างใครมาหาเงินยิงฉันมาเร่อยฉันเหลยวซึฉันเหรอนี่ฉันไม่นหรอูนี่นะไปอ่ะเดี๋ยวนะคะเปิดไฟก่อนเอ่อนี่เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอ่ะพวกเราก็เป็นแม Yeah. นันเป็นอะไรนะเอไอโอยหยุดฉันบอกให้ยุดมันหยุดไม่ได้อะหยุดได้ยังไงฉันหยุดไม่ได้หรอกฉันไม่เคยหยุดนิ่งเกิน2วินาทีถ้าอย่างงั้นฉันก็ต้องถูกกำจัดไปยนะฉันบอกเลยว่าฉันคิดไม่ผิดเลยว่าแกจะต้องถูกกำจัดตัวแรกบายค่ะเฮ้ยนั่งหัวจริงแบบนี้อนั่งหัวจริง ปูไม่เล่นละครับอาบูจะกลับบ้านแล้วบูหิวข้าวมีใครอยให้มีใครให้เข้าอาบูกินบ้างอะนเนบอกว่ากินแล้วจะได้ของกินเขาไม่อยากเล่นเกมสักหน่อยขอาบูเช้ <c oughs> อยากเล่นเกมกันมากไม่ใช่เหรอรอดกันมากนี่เอาล่ะมาเล่นกันต่อไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นเออมันคันคันคัน ช่วยเกาให้หน่อยครับช่วยเกาหมดเลยนี่วเราทำอะไรกันอยู่ปนก็ต้องสกนะคะุกคนคุณคือผู้ผ่านเข้ารอไปยังเกมต่อไปใครที่คิดวาเกมนี้ยากแล้วเกมต่อไปเตรียมตัวถูกจัดได้เลยทูเลน็อ